สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะเซลล์ใจทออโต้นะครับรถมือ 2 คัดเกตมินบุรีครับนะวันนี้นะครับผมจัดรวมนะครับ All New Toyota Camry นะครับตั้งแต่ตัวปี 2015 นะครับแล้วก็ก่อนเปลี่ยนโฉมมาเป็นหน้า All New นะครับคันสุดท้ายนู่นเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นหน้าโฉมหน้า All New ทั้งหมดเลยนะครับปี 19 นะครับแล้วก็นะมีทั้งตัว 2.0G นะครับ 2.5G นะครับ 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium Sunroof นะครับตัวท็อปสุดนะครับอย่างเงี้ยตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ท็อปเบนซินท็อปน้ำมัน 2.5 ตัว G นะมีให้เลือกหลายคันนะครับนะอยู่ทอโต้นั่นเองนะครับนะอย่างคันนี้ครับนะ All New Toyota Camry นะครับ 2.5 Hybrid Premium Sunroof คันนี้ป้ายแดงอยู่1.8 ล้านนะครับนะอยู่ที่ผมนะฮะ899,000 บาทนะครับไมล์190,000ไมล์แท้ไมล์เดิมรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะครับรถมือเดียวทั้งหมดเลยนะฮะนะแล้วก็รถสวยเดิมนะครับพาใครมาดูก็ได้นะครับนะพาใครเข้ามาดูมาเช็ครถได้เลยนะครับรถสวยเดิมจริงๆทุกคันผมท้าได้เลยนะครับอย่างคันนี้มีซันรูฟให้ปรับไฟฟ้า